นี่
ค่ะ หน้าปัก เป็นหน้าเปิด
อ๋อ อุ้ยมะขาม
มันเป็นมะขาม
อุ้ยหมา ฮั่น
อืม
ย่านหมาบ่ ฮั่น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  ไปสิพาไปนี่เอามาพี่อย่าเหยียบขี้ตม ไปสิพาไปนี่อย่าเหยียบมา โอ้ย มันแบบ ลงเอง เออไปไป อุ้ยเป็นเหมือนย่านไม่อย่างนั้นนะงูควายหรืองัว ส่งนะ
อย่าเหยียบขาเนอะ
ไม่ไม่กินไหน ได้ขาดละ มันแก้วลูกถามมาอีได้กินนี่บ่
จะกินได้ไง
ลูกหญ้าบ่ โอ้มันบาดมืออีดอก อย่าโลก
มันใส่กางเกงในเจ้า
บ่ได้เป็นกางเกงในเฮาเด้อ
สีดำนั่นแหละ
เออ
กางเกงในจะแต่น้อย
บ่ได้แม่นเอามาแต่ไส
น่าจะเฮือนมันหน่อย
เอาจักแหลบ่เคยมีกางเกงในสีดำแบบนั้น โลกเห็ดเพียงอะ
ไปบ่เรียนมันมัน
ฮะ
ไปบ่
ไปสอบโอเน็ตอยู่ธาตุ
นี่จะค่ะ
พอแล้วจักโลกเห็ดเพียง ไงล่ะโอ้มันบาดมืออีดอก
บาดมือลุงอยู่โฮมพี่
หันหน้ามาดู ทำอะไรคะ ตอบแน่ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
โลก้า
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
โลก้าอะไรไหม
คุณโฟร์โมส คุณโฟร์โมส กล้องฉันค้างแล้วเนี่ย
โคตรมาหัดมาสูงเนาะ
มักคักตัวนี้นะ
อืมคือมันพร้อม ตัวนั้นยังเป็นอะไร เฮ้ยขามันติดกัน
<laughs> มันอย่างเงียบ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 อยู่
เล็บนี่ก็จะเป็นชื่อ เพื่อ
เกือบนะยาวอยู่หัก หน่อยตีนปุ๊บ
มันจะชุดโรงเรียนอยู่อมปั๊มมันบ่